สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคน มื้อนี้มาเด้อต้มบักหมี่พี่น้อง อากาศแลงๆเย็นๆช่วงสี่โมงแลงพี่น้องเอ้ย มามาต้มบักหมี่กับนายลูกทุ่งผิวทองคนโกโซโลโนบ้านทู เคยบันเข่งคนน้องย่างสายจวด ฮ่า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 เสียงหัวต้องเป็นเอกลักษณ์มาก่อนพี่น้อง สันไหน ฮ่าฮ่าฮ่า เหือหำบ่ออกก็บ่ได้เงินเขาพี่น้อง เอาออกมาแล้วก็เทลงไปพี่น้องเอ้ยนั่นเศษถ่านสองก้อนให้พี่น้องเอ้ย อ้าวเศษถ่านก้อนน้อยๆสองก้อนก็เป็นฟืนได้พี่น้องเอ้ย เอานั่นมาต่อมาใส่มันกันนะ เอาถ่านใส่ก่อนพี่น้อง เปิดพัดลมใส่เออ เชื้อไฟเก่าสองก้อนก็ เฮ็ดให้หมู่ ติดได้นำคือกันเด้อพี่น้องเด้อสันไดฮ่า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  งาหำบ่ออกก็บ่ได้เงินเขาเพิ่นว่าพุ่นเด้อือหือ ว่าไปพี่น้องเอาเป่าเข้าไปเอาอัน หยิบถ่านจากกระสอบแล้วก็ หยิบเทลงไปเออหยุมหยุมหยุมถ่านลงเตาพี่น้องเอ๋ยเออแล้วขั้นตอนต่อไปแล้วก็มาเตรียมฝาอันบักมี่อืม หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือขนุนนั่นเองนี่ไงมันเน่านะจ๊ะไม่เอานะครับอะไรที่มันเน่าเราไม่เอาแล้วก็ปงไว้ ทิ้มไว้อืมข้างกกเสานะครับผมเอาหน่วยที่มันดีๆมา อือฮึจ้า เอาหน่วยที่มันดีๆมาเตรียมมีดมารับคมๆเลยมีดเนี่ย รับมีดคมๆต้องพ่อใหญ่ลีคนเดียวเท่านั้น จันดอก รับฝนมีดเล่มละสิบบาทท่านว่าอย่างนั้นนะอืมพอได้ค่าเลขอือฮึท่านว่าอย่างนั้น เล่นจนฮอดมือตายท่านว่าอืมมันเลิกไม่ได้อืมเหมือนเสพติดท่านว่าอย่างนั้น ทำไมเล่นล่ะมันเป็นหุนหวยเราว่าอือว่าไปเออ ต่อมาไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับผมจากไฟเล็กๆสองก้อนเออที่ใกล้จะมอดดับ แล้วก็ถ่านลงไปมันก็เริ่มแดงแล้วพี่น้องเอ๋ยสันไดพี่น้องถ่านไฟเก่ามันติดไว้ตัว ใส่เรียบร้อยแล้วก็ดันพี่น้องดันหามุมหาเหลี่ยมหาลายมันอืม ดันหน้าดันหลังก็เทน้ำเก่าพี่น้องน้ำเก่ามันร้อนอยู่ก็เทลงไป เวลาต้มจึงต้มบ่โดนมันก็เดือดพี่น้องมันมีน้ำเก่ามัน น้ำเก่ามันเดือด ฮ่า เออหัวไว้ก่อนพี่น้องแก้เมื่อย เป็นจั่งใดเราก็หัวซะก่อนอื้อเป็นหยังก็เป็นไปเออยุบถ่านใส่อีกพี่น้องอื้อหรือหอบ หอบถ่านใส่อีกอือฮึภาษาอีสานหุบ หุบแม่งใส่อีกเออหุบแม่งถ่านใส่อีกให้มันเต็มเตานะครับพี่น้อง ใส่ให้มันเต็มไปเลยยั่วๆไปเลยต้มบักหมี่เราเกรด A พรีเมียม ต้องนายลูกทุ่ง เขยบ้านเค็ง คนหนองยางโกโก้พี่น้องเอ๋ย เอาแล้วเอาฝามาปิดพี่น้องปิดฝาให้มันเรียบร้อย ปิดฝาแล้วก็ตีนเหยียบลงถังเหียดมันลงลงไปมึงลงไม่ลงเออแล้วก็ลากออกมาพี่น้องใส่ตัวล็อกด้วยนะมันมีตัวล็อกด้วยนะเห็นไหมนะที่เป็นอัน ตุ่มๆมันที่ไม่เหมือนเพื่อนเออตัวล็อกฝามันด้วยนะครับไม่งั้นมันจะกันเออด้านหลังของเขานายลูกทุ่งศีลห้านะครับ รักษาศีลห้าไม่มีขาดนะครับศีลข้อแรกก็ห้ามฆ่าสัตว์นะครับศีลก็แค่นี้แหละครับพี่น้องจ้า พูนตอนจบพี่น้อง ไฟลุกบุ่ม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  สันได ความลำบากมันเห็นคุณค่าของเงินพี่น้องครับ แล้วฮู้แล้วว่าว่าเป็นหยังข่อยคือเห็นคุณค่าของเงินพี่น้องเพราะว่าข่อยเห็น ความลำบากพี่น้องรวย